สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มีแนวทาง เปรียบเทียบ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เป็น แนวทาง เปรียบเทียบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เปรียบเทียบลองดูนะครับ บนล่างไปกลับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มารับชมกันเลยครับแนวทาง เปรียบเทียบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ฝากกดติดตามด้วยนะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นชุด สองตัว บนล่างไปกลับเลยนะครับ ชุดสามตัว บนล่างไปกลับเลยนะครับสองตัว ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านโชคดีนะครับ งวดหน้าเจอกันใหม่ครับ มาเด็ดๆเลยนะครับงวดนี้